สวัสดีครับ ก็มาต่อกันที่ อี พี ที่สี่ นะครับสำหรับวันนี้ก็ดึงราคามาได้แล้วนะฮะ ก็จะมาทำเงื่อนไขในการออกออเดอร์กันนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดตัว time ไว้ก่อนนะฮะ ก็จะใช้ในเรื่องของ if นะครับ ในเรื่องของ if ก็ง่ายๆเลยครับ if อย่างนี้เลยพิมพ์เข้ามานะฮะ if ตามด้วย อาร์ เอส เอส นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ใช้เครื่องหมายเท่ากับนะครับ เท่ากับ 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 หมายความว่าถ้า ถ้า if อันแรกนะครับ คือเงื่อนไขอันแรกเอามาวัดกับตัวที่สองนะครับ ก็จะใช้เป็นราคานะครับ อ่า ห้าหลักนะฮะ ก็คือหนึ่งเนี่ย ไอตัว อาร์ เอส ที่เราทำขึ้นมาก่อนหน้าเนี่ย ก็คือจะเป็นผลลัพธ์ของราคาปิดและราคาเปิดนะครับ ลบกันนะ ที่เรารู้ก็คือหนึ่งถ้าราคาปิดนะครับ ถ้าราคาปิดลบราคาเปิดแล้วเนี่ยลบกันแล้วนะครับ แล้วผลมันมันติดลบแสดงว่ามันเป็นแท่งเทียนขาขึ้น เป็นแท่งเทียนขึ้นนะฮะ ราคาขึ้น ถ้าเกิดมันลบกันแล้วนะครับ เป็นบวกนะฮะ หรือไม่ลบเนี่ย ก็คือจะเป็นแท่งเทียนขาลงนะครับ ก็คือราคามันจะลงมา โอเค ทีนี้จะใช้เทคนิคในการออกออเดอร์ตามแท่งเทียนนะครับ โอเค ก็เทคนิคนี้มันจะเหมาะสำหรับแบบว่า win martingale นะครับ ชนะแล้วก็ทบไม้นะ ถ้าเกิดจะไปพัฒนาหรือว่าไปเทรดนะฮะ เราเราจะได้ได้ช่วงที่แบบมันลงลงติดติดกันเนี่ย แล้วก็เต็มที่ก็สัก สี่ห้า ไม้นะครับ win martingale ใช้ได้อยู่โอเคนะก็อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของพฤติกรรมราคานะครับอ่าไม่พูดเยอะมาดูต่อ อาร์ เอส เอส นะฮะ จะเห็นว่าเวลาเราเอาเมาส์มาชี้เนี่ย มันจะว่า อาร์ เอส เอส นะครับ แล้วก็ เอส ที อาร์ เอส ที อาร์ นี่คือ string นะครับอ่ามันส่งค่ามา ตอนนี้ R อาร์ เอส เอส เนี่ย มันส่งค่ามา มัน มันไม่ได้เป็น อ่า เป็นจำนวนเต็มนะฮะ ไม่ได้เป็นตัวทศนิยม อ่ะ มันส่งมาให้เราเห็น เรารู้ว่ามันคือทศนิยม แต่ว่าภาษาคอมตอนนี้มันเป็น string string คือคำพูด อารมณ์เหมือนคำพูด อารมณ์เหมือนข้อความเอามาต่อต่อกันนะฮะ ทีนี้ในภาษา Python เนี่ยมันไม่สามารถเอามาเอามาทำแบบนี้ได้ แบบว่า if if เอาคำเอาเอาคำพูดมามาวัดกับตัวเลขจำนวนเต็มอะไรเงี้ยนะฮะ มันไม่สามารถทำได้ ซึ่งมันเราก็ต้องแปลงก่อนนะครับ วิธีการแปลงก็คือเราเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้นะ ตัวที่เราเอามาวัดเนี่ย มันเป็นทศนิยม อ่า แต่มันเขียนว่า float นะฮะ ส่วนอันนี้มันเป็น str อ่า โอเค เดี๋ยวเราเขียนให้ครบก่อน R S เท่ากับ ผมเอาเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทศนิยม ห้า หลักนะครับ ห้า หลัก อ่า แล้วก็ใส่เครื่องหมายแบบนี้มา ตัวนี้นะครับทำวงเล็บเปิดแล้วก็ปิด วงเล็บเปิดแล้วก็วงเล็บปิดตรงนี้ แล้วเราก็พิมพ์ไป float อ่า ให้มันกลายเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับทำให้มันเป็นพวกเดียวกันก่อน เสร็จแล้วก็มาติ๊กตรงด้านหลังนะฮะ enter หนึ่งที ผมจะเขียนว่าเงื่อนไขนะครับ print ทดสอบ print เอาเป็น red ละกันนะ red เอาเป็นให้มันโชว์ข้อความ red นะฮะนะบอกว่าตอนนี้มันคือแท่งเทียน แท่งเทียนลงนะฮะ สีแดง อ่า พร้อมกับให้มันหยุด ถ้าเกิดมันเจอนะ ถ้ามันเจอเงื่อนไข time dot sleep แบบนี้หยุดไปเลยสัก หกสิบ วินะ time dot sleep นะฮะ ก็คือถ้าเกิดเงื่อนไขเป็นจริงแบบว่าเปิดแท่งเทียนมาแล้ว จริงๆมันก็จะรู้ผลตั้งแต่ตอนแท่งเทียนเปิดนั่นแหละ ซึ่งเราจะให้มันออกออเดอร์ตอนที่แท่งเทียนเริ่มเปิดนะครับ เปิดปุ๊บ ถ้ามันลงออกออเดอร์ลงเลย ถ้ามันขึ้นก็ออกขึ้นเลยนะครับ อ่า โอเค อ่า ทีนี้เมื่อมันมีมี red มันก็ต้องมี green เนาะ อ่า แล้วก็ enter ลงมา กดลบไปหนึ่งที ให้ให้ตรงนี้นะครับ ตรงกับ if อ่า เราจะใช้คำ elif อ่า elif เนี่ยคือ อย่างอ่าโดยปกติเราจะรู้กันแค่ว่า if กับ else นะครับ โดยส่วนใหญ่นะ if กับ else เราไม่รู้คำศัพท์ตัวนี้ ตัวนี้หมายความว่าถ้า if หาไม่เจอล่ะ ถ้า if หาไม่เจอเนี่ย ให้มาหาอันนี้ต่อ อ่า ให้มาหาอันนี้ต่อนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะใช้เป็นลบ อ่า ถ้าลบลบหนึ่งเท่ากับเท่ากับลบหนึ่งแสดงว่ามันเป็นเขียวแล้วนะฮะ มันขึ้นแล้วนะครับ อ่า ต่อไปก็ต้องเป็น else อ่า ไม่ใช่สิ เราก็ต้องใส่เงื่อนไขก่อน เงื่อนไขก็ต้องอยู่ใต้นี้เลย อ่า อันนี้ก็ผมจะบอกให้มันเป็น green แล้วกันนะฮะ green ต่อไปก็ใส่ else else ตรงนี้นะครับ else else อ่า P R I S P R I N T print print ผมจะบอกว่า no แล้วกันนะฮะ no อ่า ก็คือไม่เจอนะครับ ก็แค่นี้แหละครับ โอเค ไม่ อย่าให้มันอยู่ในบล็อกเดียวกันนะ ตัวนี้คือตัว stop นะครับ ถ้าเกิดอยู่ในบล็อกเดียวกันมันจะมันจะหยุด stream นะฮะ เวลามันส่งค่ามา ค่ามันจะไม่ real time แล้ว ค่ามันจะล็อกล็อกค่าเดิมซ้ำๆๆๆให้มันอยู่คนละบล็อก อ่า อันนี้มันก็บอกอยู่ บล็อก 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 if บล็อก อ่าคำสั่งนี้ บล็อก else นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลอง run ดูนะครับ กด start ลองดูแท่งเทียนด้วย นะครับ อ่า เห็นไหม green มันบอก green มาแล้วนะครับ อ่า ทีนี้ก็มันก็เข้าเงื่อนไขแล้วครับ ไม่ยากนะ มันก็บอก green แล้วเปิดแท่งเทียนปุ๊บราคาแม่งพุ่งเลย อ่า เป็น green ทีนี้เราจะมาใช้กับเงื่อนไขตัวออเดอร์ที่เราเคยทำไว้ อันนี้คือ buy นะครับ อ่า ผมก็ก๊อปมาเลย Ctrl C อันเดิมนี่แหละที่เคยทำไว้นะครับ เอามาแทนที่คำสั่งนี้ อ่า buy digital ในข้างบนนะฮะ เดี๋ยวผมพิมพ์ไปตรงตัวเลยแล้วกันนะฮะ ก็ให้มันเทรด E U R U S D นะครับจำนวนเงิน อันนี้จำนวนเงินนะฮะ ใส่ค่าเป็น int จำนวนเต็ม หนึ่ง นะครับ ไม่ต้องมีเครื่องหมายอะไร action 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 อันนี้เราจะให้มันมัน buy นะครับเล่นตามราคา ก็ call อย่างนี้นะครับ เป็น string นะ str ส่วนอันนี้เป็น int จำนวนเต็มนะฮะ ก็คือระยะเวลาการซื้อขายเลือกเป็น หนึ่ง นาที อ่า โอเค ก็ใส่ print ให้มันหน่อย print print อ่า เอางี้ดีกว่า หลังจากออกออเดอร์ไปแล้วให้มันออกออเดอร์ก่อนแล้วค่อยบอกว่านี่นะครับ print order buy อ่า print order buy time sleep แล้วก็หยุดทำงานไป หกสิบ วิ ผมให้เลย อ่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย วินะครับ จริงๆเนี่ยมันจะมี เอ พี ไอ เช็คผลอยู่ เดี๋ยวค่อยมาใส่ เดี๋ยวค่อยสอนเข้าไปอีกที อ่า print อันนี้ไม่ต้อง ก็ enter ลงมา ก๊อปอันนี้แหละมา วางเข้าไป เปลี่ยนจาก call เป็น put ครับ put นี่คือ sell นะ put put อ่า print order sell อ่า แบบนี้มาเลยง่ายๆนะฮะ เสร็จแล้วก็กด start แบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดเจอแท่งยาวๆเนาะ แล้วแท่งใหม่ปุ๊บมันเป็นกราฟกระชาก order sell นะครับ ราคาเปิดมาเราเห็นว่ามันมันมีไส้นะครับ มันมีไส้ อ่า นะครับ มันมีไส้มาปุ๊บ มันก็เลย sell ถ้าใครเปิดออเดอร์แล้วมองมองไม่เห็นออเดอร์นะครับ ให้มากดตรงพอร์ตลงทุน <coughs> ตรงรูปกระเป๋านะฮะ มันก็จะโชว์ แล้วก็ติ๊กไปออเดอร์ มันก็จะเด้งออกมาให้เราดูนะฮะ ไปดูที่ time frame หนึ่งนาที เพราะเราเล่นหนึ่งนาทีนะครับ อ่า ราคาเปิดมามัน sell นะครับ ประมาณนี้ เนี่ย ไอตัวเทคนิคแบบเนี้ยมันเหมาะสำหรับ win martingale นะฮะ ยิ่งพวก sideway เขียวสลับแดงนี่ก็มันก็เล่นได้นะครับ เล่นได้ แต่ว่ามันจะได้ออเดอร์แจ็คพอตแบบต่อเนื่องแบบพวกเนี้ย เออ เกลสี่รอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาแก้มันเป็นไปอ่านมาบอกว่าเป็นที่โปรแกรม โอเค เดี๋ยวไปดูมาให้ว่าต้องแก้ยังไง แต่ว่าเบื้องต้นก็ทำงานนะครับ ทำงานแล้วก็ออกออเดอร์ได้แล้ว อ่ะ ลองรันดูอีกรอบ ตอนแรกผมก็ test ดูนะนะว่ามันเป็นที่โค้ดหรือเปล่า บางรอบ test ไปแบบเออเป็นชั่วโมงเลย ไม่มีปัญหา บางครั้งก็เจอปัญหา ก็ไปอ่านมา ก็บอกว่าเออเป็น เป็นที่ Python ตัว สามจุดแปด มันต้อง down แพ็กเกจไอ้ down เวอร์ชันลงไปถึงจะหาย โอเค ตอนนี้มันก็มันเรามารันตอนนี้แท่งเทียนออกไปแล้ว ตอนนี้ก็แค่รอนะฮะ ถ้าเกิดมันย่อกลับก็ออกเหมือนกันอันนี้ โอเค เปิดมาแล้ว order buy นะครับ แท่งเทียนขึ้น แต่ถ้าโดยเทคนิคผมก็ออก buy นะตรงนี้ <laughs> เพราะผมเห็นเห็นไส้ไง ลงมาแล้วก็มีไส้ ผมก็ออก buy เหมือนกันตรงนี้ โอเค ก็ถือว่ามันทำงานตามจุดประสงค์แล้วนะฮะ ในการเขียนให้มันออกออเดอร์ให้นะฮะ ไอ้พวกนี้ก็ไปลองไปทำได้นะ ไม่จำเป็นที่ต้องจะเป็นเท่ากับนะฮะ จะใช้เป็นราคามากกว่านะฮะ ถ้าถ้าผลลัพธ์ที่ลบออกมาแล้วมีผลมากกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หรือ ศูนย์จุดศูนย์ อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะไป adapt ใช้ ก็ไปปรับได้มากกว่าน้อยกว่าทำได้หมดเลย หรือจะเท่ากับเท่ากับเท่ากับแล้วเราไปลองคำนวณดูว่าไอ้แท่งเทียนยาวๆเนี่ยเวลายาวแค่ไหนมันถึงจะกลับตัว อ่าเนี่ยอันนี้นี่ชัดๆนะยาวแค่ไหนถึงจะเริ่มกลับตัว แล้วก็มาหาเนี่ยเอาเราก็จดราคาเห็นไหมครับมันจะมีลูกกระดิ่งตรงนี้อยู่เนี่ยหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งแปดเจ็ดสองหกลบกับราคาปิดที่ หนึ่งจุดหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดสอง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ส่วนมันได้ผลลัพธ์ที่ติดลบถ้าเป็นเขียวนะติดลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์ อ่าก็ก็ไปเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือเล่นสวนถ้าราคาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์ ให้เซลล์อ่าแต่ถ้าเกิดราคามันเป็นบวกนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองศูนย์ ก็ให้มันบายก็ทำได้นะฮะทำได้เหมือนกันนะโอเคก็ประมาณนี้ไม่ยากนะครับ คลิปก็เอาสั้นๆนี่แหละครับ สิบกว่านาทีนะฮะง่ายๆเลย เทคนิคการใช้ if else ออก order นะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยว อี พี ข้างหน้าก็จะสอนเรื่องทำแนวรับแนวต้านและพวก max order การใช้ดึงราคา max ราคา main นะฮะ high ราคา high ราคา low เอามาให้นะครับ เดี๋ยวจบคลิปสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ